เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับเกม StickmanDestruction นั่นเอง ตอนนี้ฮะ เราก็จะมาเล่น Run Mode กันนั่นเองกับตรงนี้เลย อ่ารอ โอเค จากนั้นก็จะเป็นการสอนนะกดไป ให้สุด อ่า จากนั้นก็เป็นการเลื่อน แล้วกดจ้ำชึบอันนี้การบริหารมุมมองโอ้ย นิดหน่อย โอเค ไป มาละ ไป เอ๊ะเดี๋ยวแบบเดิมปะเนี่ย เอาแบบเดิมจริงด้วย อันนี้ เอาเฮ้ย นู่นนี่ไงได้ละ
You win.
ไปที่แมปกันก่อน ยอมรับ โอเค ตอนนี้เราจะมาเล่น run ไม่ใช่ run mode สิ Destroy mode เป็นการทำลายล้าง โอเค เราต้องลดเจ้าเลือดเจ้านั่นให้ได้ มันต้องสูงๆหน่อย อืมนี่ทีเดียวจอดจอด ทีเดียวจอดจอด ทีเดียวแตกเป็นไงล่ะ มา ต่อไปเลย ฮึบ We gonna say I all the time เอ้ยอันนี้ไม่ใช่เพลง
You win.
อันเนี้ยนะ ผมลองเล่นเฉยๆ มาต่อไปฮึบเรารอบนี้มีปืนแล้ว เออ อ้าว ก็ถือมีไว้เพื่ออะไร อืมนี่ทำท่าเป็นต่อยเหรอทำท่าเป็นต่อยเหรอ โอเค อ่าเล่นกันต่อ สนุกเกมนี้ไหมเอ่ย ถ้าเกิดสนุก ถ้าเกิดสนุกแล้วก็ฝากให้ดาวเกมนี้ด้วยล่ะ โห มาแล้วมา ไป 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 ฮ่า เออฮะเออ ฮ่า ต่อไป สนุกเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้ เอาแล้ว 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 ฮ่า เฮ้ย เฮ้ยได้ ไม่อย่า เล่นใหม่ก็ได้ โอเคนะครับ มาแล้ว ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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  เฮ้ยโจ้ไม่ไงล่ะไม่ไง เฮ้ยไม่ไม่ไม่ เนี่ยแหละ ฮ่า ฮ่าเป็นไงล่ะ ฮ่าฮ่าไป เฮ้ยมันนะเนี่ย เฮ้ยมันนะเนี่ยเกมนี้ มาละมาละมาแล้ว อ้าวแล้วเราจะกดจับเชือกไงอ่ะ อ๋อมันจะกดให้เองแล้วกดปล่อยไหมเนี่ยอู้จริงด้วยอ้าวอ้าว ว้าย กดปล่อย บ้าเข้าให้ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ต่อไป อุ้ยยากนะเนี่ยยากอยู่เด้อยากยากยากนะ โอเค ฮึบ เตะไป แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยปล่อยเฮ้ยไปปล่อยอ้าวไม่ปล่อยด้วย อ๋อโอเคมามาละแล้วก็ไปจาก จากไม่อ่า ไม่นะ ให้ตายเถอะ เอาใหม่ก็ได้ โอเคมาผมมาแล้ว